สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาคุยเรื่องส่วยรถบรรทุกนะครับจริงๆส่วยรถบรรทุกเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะและมันก็มีอยู่นะครับแต่มันจะมีต่อหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าจากนี้ไปเรามีอุกาบาตที่ชื่อว่าวิโรจน์นะฮะจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องจับตาดูครับ
พี่ติ่งก่อนจะจับตาดูหายไปไหนมาตั้งสัปดาห์หนึ่งคนก็ถามหากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ
โควิดแดกครับ ผมไม่เคยเป็นโควิดเลยนะฮะ3 ปีนี้รอดทุกซีซั่นนะครับแต่ครั้งนี้ไม่รอดนะฮะผมก็เลยไปเขาเรียกว่าไปหลบเลียแผลใจให้หายบาดแผลนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วมาพร้อมกับลองโควิดนะครับไอทั้งคืนเลยนะครับหายคือหายแล้วฮะตรวจมา 3-4 วันขีดหนึ่งหมดแล้วนะครับแต่เพื่อให้แน่ใจแล้วกลับมาทำงานแต่มันยังมีลองโควิดมันยังไออยู่นะฮะมันเลยทำงานลำบากนะครับทีนี้ก็กลับมาพร้อมรับใช้พี่น้องแฟนข่าวทุกคนแล้วครับ
เอาละค่ะงั้นก็มาเข้าเรื่องที่อุกกาบาตชนส่วยนี่เลยนะคะก็เรื่อง Easy Pass พี่วันก่อนอยู่ยังเพิ่งจะไปซื้อเพิ่มเลย Easy Pass เขาบอกว่ารถเกิน4ล้อใช้ไม่ได้นะคะแล้วรถบรรทุกใช้ได้ไง
มันคนละ Easy Pass นะฮะ Easy Pass ที่ออกแบบเป็นทางการเนี่ยคือ Easy Pass ที่เราเข้าไปในด่านแล้วมันสามารถไฟเขียวไปได้เลยเพราะเขาจ่ายเป็นรายเดือนรายปีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ Easy Pass เนี่ยเป็น Easy Pass ใหม่ที่ทำให้ไม่ต้องชั่งน้ำหนักนะฮะไม่ต้องโดนตำรวจจับและก็ผ่านทุกด่านนะตั้งแต่ด่านนรกด่านสวรรค์ผ่านหมดนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยนะครับเป็นคนออกมาโพสต์ฮะว่าเห็นสติ๊กเกอร์ Easy Pass แบบใหม่ติดรถบรรทุกเขาบอกว่าเบาได้เบาเลิกได้เลิกรถบรรทุกหลายคันมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ติดเอาไว้ไม่เห็นจะเท่อะไรเลยไม่น่าจะใช่สติ๊กเกอร์ตกแต่งรถนะฮะแต่คนบอกว่ามันเป็นระบบ Easy Pass มันเป็นสติ๊กเกอร์เรียบๆไม่น่าจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรฮะแต่ยืนยันว่ามัน Easy Pass ก็คือผ่านง่ายๆทุกด่านทุกที่จริงๆนะครับถ้าติดแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปสืบว่ามันมีกลไกชำระค่าผ่านทางอย่างไรและมันไม่ได้ออกโดยการทางพิเศษและมันออกโดยใครนะครับมันโยงใยอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเขาเปิดมาแล้วฮะ
เลยทำให้การทางพิเศษต้องรีบออกมาบอกเลยว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับการทางพิเศษนะคะเพราะว่าการทางพิเศษเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์อยู่ว่าใครใช้ได้ใครใช้ไม่ได้
ถูกต้องครับเขาก็บอกแล้วนะฮะว่ารถบรรทุกมากกว่า4ล้อขึ้นไปหรือรถยนต์4ล้อที่ไม่มีบัตร Easy Pass จะไม่สามารถผ่านช่อง Easy Pass บนทางพิเศษได้ในทุกกรณีนะครับไอ้ Easy Pass ที่คุณวิโรจน์เอาออกมาแจงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ Easy Pass ของการทางพิเศษนะครับมันเป็น Easy Pass ที่ทำขึ้นมาพิเศษครับ
คือเรียกกันให้ง่ายๆว่าไปง่ายๆไป easy easy ไปฉลุยฉลุยแม้กระทั่งขนมาเป็นร้อยตันก็ผ่านได้
ครับ ครับเพราะคุณดูเลยฮะมันมีทั้งรูปกระต่ายรูปแอปเปิลรูปอะไรก็ไม่รู้มีหลายรูปแล้วก็หลายราคาด้วยนะครับเขาบอกว่าต่อให้บรรทุกเป็น100 ตันก็ขับผ่านฉลุยไม่ต้องเสียเวลาชั่งกลไกคือจะมีองค์กรลึกลับไปไล่เคลียร์เหมาจ่ายจากนั้นก็ผลิตสติ๊กเกอร์ Easy Pass เนี่ยนะฮะไม่เกี่ยวกับทางพิเศษนะฮะ และเอามาจำหน่ายจ่ายแจกให้รถบรรทุกต่างๆในราคาตั้งแต่หลักพันบาทต่อเดือนตามระยะทางและตามจำนวนด่านอย่างเช่นรุ่นกระต่ายน้อยคอยรักดวงละ 3,000 ต่อเดือนนะหรือสติ๊กเกอร์ที่แบบนี้เนี่ยนะฮะไม่มีกลไกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแค่ใช้ตาสังเกตเห็นปุ๊บเป็นอันรู้กันแล้วไม่ต้องทำลึกลักด้วยนะฮะผ่านไปเลยนะครับนี่คุณวิโรจน์บอกครับ
แต่ก็มีข้อมูลบอกว่าไอ้เรื่องส่วยรถบรรทุกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะตอนนี้มันมีในอดีตมานานและบางทีต้องจ่ายเดือนละ 200,000 บาทเลยค่ะพี่
คุณก็ไปดูคนวงในกันแล้วกันนะครับคุณสุภศักดิ์ลุ่งเจิดฟ้าที่ปรึกษาสมาคมขนส่งทางบกเลยนะครับบอกว่าสติกเกอร์มีมากถึง 50-60 ป้ายจะเปลี่ยนทุกๆเดือนนะฮะมีตั้งแต่วิ่งระยะสั้น 2,000 ถึง 3,000 บาทระยะยาว 20,000 ถึง 30,000 บาทมีมาเฟียเป็นเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการมีตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังเปิดราคามานะฮะอย่าเพิ่งตกใจนะครับด่านเล็ก 3,000 ถึง 5,000 บาทครับด่านกลาง 5,000 ถึง 10,000 นะด่านใหญ่ 100,000 บาทครับโรงพักใหญ่ 100,000 ถึง 200,000 บาทโรงพักภูธร 10,000 ถึง 20,000 บาทโรงพักเกรด A ที่คุมทั้งหมดเนี่ยนะครับ 200,000 ถึง 300,000 บาทนะครับคุณไปดูว่าปีละ 20,000 ล้านนะครับรายได้ล้วนๆเลยนะครับไอ้พวกนี้ไม่ได้รายได้เข้าประเทศนะครับไปเข้าพกเข้าห่อของข้าราชการกังฉินนะครับจำนวนรถบรรทุกในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี1ล้านคันนะถ้ารถบรรทุกสักครึ่งหนึ่งเนี่ยจ่ายเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 เท่ากับว่าปีหนึ่งนี่นะครับมูลค่าคอร์รัปชันจะมากถึง 20,000 ล้านบาทนะครับและ 20,000 ล้านบาทเนี่ยไม่ได้เข้าประเทศเลยนะครับ
ผลกระทบมันต้องมีแน่ๆผลกระทบที่ว่านี้เอาว่าเกี่ยวกับเรานะคะอะไรบ้าง
คนมักจะคิดว่าผลกระทบตกกับคนที่ขับรถบรรทุกหรือเจ้าของรถบรรทุกเท่านั้นนะครับไม่ใช่ฮะตกกับเราเนี่ยตกกับคุณเนี่ยนะประชาชนทั่วไปนะครับเพราะว่าต้นทุนของผู้ประกอบการมันสูงขึ้นสิครับเพราะเขาต้องจ่ายส่วยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมันก็แพงขึ้นเพราะประชาชนแบกรับภาระค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นเขาก็ไปโยนภาระมากขึ้นนะที่เขาจ่ายส่วยไปก็ไปเพิ่มกับราคาสินค้ากับประชาชนเลยนะครับแล้วต่อมาหนทางถนนหนทางต่างๆมันก็ชำรุดนะครับค่าซ่อมบำรุงทั่วประเทศที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทและท้องถิ่นก็มากกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปีนะครับเขาเรียกว่าทำแล้วหรือแล้วซ่อมซ่อมแล้วทำใหม่อยู่อย่างนี้นะครับและประชาชนคนอื่นที่ใช้ถนนหนทางก็เจอหลุมเจอบ่อนะฮะไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยวิ่งไม่ได้เลยนะครับไปวิ่งขวาวิ่งช้าก็ไม่ได้อีกนะฮะเป็นปัญหาหมดเลยนะครับและงบประมาณประเทศชาติก็เสียไปกับการบำรุงท้องถนนเนี่ยนะครับและถ้าสำคัญนะฮะมันมี Easy Pass ถ้ามันผ่านได้ทุกด่าน คุณคิดหรือว่าวันหนึ่งมันจะไม่คิดจะขนยาเสพติดผ่านไปด้วยนะครับ
แต่ว่าอย่างที่พี่ติ่งบอกตั้งแต่ต้นรายการไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้มีตอนนี้อย่างเดียวมันมีมาตั้งนานแล้วนานนี่นานขนาดไหนพี่ติ่ง
ปี 54 จริงๆก่อนปี 54 ก็มีนะตั้งแต่สมัยคุณเสนาะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะครับตั้งแต่ ที่จะให้รถบรรทุกมันบรรทุกได้28 ตันด้วยนะฮะเพราะว่าเขาก็พยายามจะเสนอทางออกแล้วนะครับว่าถนนเนี่ยมันควรจะรองรับได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าปี 54 เนี่ยกลุ่มสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะเคยมาร้องเรียนประท้วงขับไล่นะฮะผู้บังคับการตำรวจทางหลวงมาแล้วนะครับเรื่องเรียกเก็บส่วยรถบรรทุกขายสติ๊กเกอร์ให้รถบรรทุกในราคาใบละ 3,500 บาทต่อคันต่อเดือนนะครับปี 65 เมื่อปีที่แล้วนี่เองฮะคุณอภิชาติไพรุ่งเรืองนะฮะประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกเล่าว่านะฮะมีการจ่ายแบบเหมาและปัจจุบันรูปแบบการจ่ายส่วยรถบรรทุกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจ่ายเป็นคันละประมาณ 10,000 ถึง 27,000 บาทต่อคันต่อเดือนนะคุณไปดูรถบรรทุกทั้งประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่จดทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกเลยนะครับมีประมาณสัก 1,500,000 คันนะครับและเป็นสมาชิกสมาพันธ์ขนส่งประมาณ 400,000 คันด้วยกันครับ
คือเรียกว่าฮือฮามากนะเพราะว่าคุณวิโรจน์นี่คือเปิดแบบจัดหนักจัดใหญ่บอกว่าไม่ต้องมาเคลียร์ด้วยไปเจอกันที่ปปช.เลยแต่เขาบอกว่าหลังจากที่คุณวิโรจน์เปิดเรื่องนี้มามันมียิ่งกว่าเรื่องส่วยรถบรรทุกอีกค่ะ
ก็มันก็ส่วยรถบรรทุกเนี่ยฮะอยู่ว่าคุณจะขนอะไรนะฮะถ้าคุณขนสินค้าก็ขนให้มันเกินไว้ขนให้มันนอกเวลาได้แต่ถ้าคุณจะขนแรงงานข้ามชาติที่ชายแดนเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องมีส่วยมีสติ๊กเกอร์อีกเหมือนกันนี่อาจารย์มหาวิทยาลัยเขาก็ออกมาเผยแพร่นี่คนก็เลยแจ้งกันใหญ่นะฮะฝากให้ไปดูแลที่กรมศุลด้วยไปดูแลที่กรมแรงงานด้วยนะฮะเช็คอินเสร็จรอจับเลยจ้านะฮะส่วยผู้ลี้ภัยส่วยโรงงานส่วยตลาดส่วยสามล้อสารพัดจะส่วยครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็รู้เรื่องแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีตำรวจไปเกี่ยวข้องเนี่ยจัดฟันให้หมดเลย
ก็ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยรู้ที่หลังเขาทั้งหมดนะฮะคนอื่นเขารู้หมดแล้วนะนี่เพิ่งรู้นะก็เลยรีบไปสอบสวนนะครับเมื่อเช้านี้นายกก็บอกว่ารู้แล้วก็ไปสอบสวนอีกเหมือนกันนะครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสอบสวนมาแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับตำรวจนะมันเป็นปัญหาปลายเหตุนะครับเขาบอกว่าต้นเหตุเนี่ยรถบรรทุกมันบรรทุกเกินและมันเอาผิดแต่คนขับไม่เอาผิดเจ้าของรถบรรทุกเขาบอกเอางี้ถ้าเกิดใครบรรทุกเกิน 20% จากนี้ไปยึดรถบรรทุกเลยผู้บังคับการตำรวจทางหลวงว่าใช้วิธีนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนนะ
งานนี้เนี่ยเรียกว่าอุกกาบาตชนส่วยพี่ติ่งคิดว่าชนสำเร็จไหมคะ
อุกกาบาตเป็นอะไรฮะยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเลยนะฮะจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับคุณพิธาจะโดนไอทีวีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะฮะคุณวิโรจน์ก็ทำได้แค่ออกมาพูดออกมาตีฆ้องร้องกล่าวให้ทุกคนเห็นปัญหานี้นะครับคือสาระของผมก็คือว่าจะเป็นอุกาบาตแต่ไม่มีอำนาจไม่มีวิธีการแก้กฎหมายไม่มีวิธีการจัดการนะผมคิดว่าอุกาบาตก็ว่าวอยู่ดีครับถ้าเจอกับระบบส่วยของบ้านเรานะ
เอา